ลิซ่า โดจาแคท เรสามนักร้องสาวเบอร์ต้นวงในเผยเตรียม collab เพลงพร้อมขึ้นแสดงงานใหญ่ เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์สนั่นโลกโซเชียลเมื่อปรากฏภาพของ3ศิลปินสาวที่ทั่วโลกจับตามองเพราะแต่ละคนล้วนมีชื่อเสียงเรื่องความโดดเด่นและไม่ว่าจะปล่อยกี่เพลงก็ติดเทรนด์สำหรับลิซ่าจากเคป๊อปสู่ global โดจาแคทแรปเปอร์สายแซบและเรนักร้องสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังเสียง ล่าสุดสำนักข่าว The Sun รายงานว่าทั้ง3นักร้องสาวกำลังจะมีงาน collab ร่วมกันโดยแหล่งข่าวอ้างว่าเป็นการยืนยันจากตัวแทนของเรซึ่งระบุว่า ปีที่แล้วเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรและเพลงนี้จะสร้างความเซอร์ไพรส์มีแนวเพลงป๊อปมากกว่าเพลงที่เธอเคยทำมาในช่วงหลังเพลงดังกล่าวจะปล่อยในเดือนกุมภาพันธ์และอาจจะมีการแสดงในงานแกรมมี่และบริต อวอร์ด แหล่งข่าวเพิ่มเติมว่าการรวมตัวของลิซ่าโดจาแคทและเรเป็นความคิดที่ได้รับการวางแผนมาหลายเดือนแล้วโดยมีทีมโปรดิวเซอร์ชั้นนำเข้ามาดูแลการผลิตเพลงนี้เพื่อให้ได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด คาดว่าบทเพลงนี้จะเป็นการผสมผสานสไตล์ดนตรีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละแนวของทั้ง3คนและจะกลายเป็นเพลงฮิตที่ครองใจผู้ฟังทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าการ collab ครั้งนี้อาจนำไปสู่โปรเจกต์ใหญ่ที่รวมถึงทัวร์คอนเสิร์ตร่วมกันในอนาคตซึ่งจะเป็นโอกาสให้แฟนๆจากทั่วโลกได้ชมการแสดงสดของพวกเธอที่มีพลังและความสามารถที่ไม่เหมือนใคร อย่างไรก็ตามทางหลุดและต้นสังกัดของบรรดานักร้องสาวยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการและมีการสันนิษฐานว่าภาพดังกล่าวอาจจะเป็นภาพ AI แต่หากมีการรวมตัวจริงด้วยความแตกต่างและความโดดเด่นของทั้ง3นักร้องสาวนับว่าน่าจะเป็นเพลงที่เตรียมขึ้นชาร์ตอันดับต้นๆอย่างแน่นอน หากย้อนไปที่บทสัมภาษณ์ของลิซ่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยถูกถามเรื่องศิลปินที่อยากร่วมงานมากที่สุดและเธอได้ตอบว่าอันที่จริงมีเยอะเลยค่ะแต่หากให้นึกถึงตอนนี้จะเป็นโดจาแคทฉันรักเธอมากและเธอเป็นจุดมุ่งหมายต่อไปของฉันอย่างแน่นอน ขณะที่โดจาแคทเองก็เคยกล่าวในบทสัมภาษณ์หนึ่งว่าเธอชื่นชมลิซ่าและเคป๊อปเป็นอย่างมากและหากมีโอกาสเธออยากทำงานร่วมกับลิซ่าเช่นกันซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับเรเธอมีประวัติการร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมาแล้วหลายคนและมีเสียงวิจารณ์ที่ดีจากผลงานเพลงก่อนหน้านี้การที่เธอจะเข้าร่วมในโปรเจกต์นี้จึงเป็นสิ่งที่แฟนๆรอคอย หากภาพหลุดนี้เป็นจริงโปรเจกต์นี้จะเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางดนตรีที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2025 ซึ่งแฟนเพลงทั่วโลกไม่ควรพลาด